ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ ดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้มาทำรายการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางช่อง 3 แห่งนี้ และก็ดีใจมากๆที่ได้ออกไปข้างนอกทั่วประเทศไทยแล้วเพราะอีกไม่กี่วันนี้แล้วครัวคุณต๋อย
ครับ
ยกทัพบุกเซ็นทรัลชลบุรีครับลานกิจกรรมชั้นหนึ่งนะครับตั้งแต่วันที่
ยก ครับผม
24 กรกฎาคมถึง 3 สิงหาคมนี้เลยครับ
ครับ
รวมร้านเด็ดร้านดีร้านดังเยอะแยะมากมายทั่วฟ้าเมืองไทยและที่สำคัญห้ามพลาดครับครัวคุณต๋อย Selected เหมือนเดิม
เราไปกับความอร่อยและไปกับความตั้งใจแล้วก็กิจกรรมใหม่ๆสินค้าใหม่ๆอาหารใหม่ๆแต่ความอร่อยยังคงที่และคงเดิมเหมือนเดิมนะครับอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับพี่น้องชาวชลบุรีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้เวลาใกล้ๆกันก็ไปมาหาสู่กันได้และครัวคุณต๋อยยกทัพที่ชลบุรีนี้ก็มีความสุขอย่างแน่นอนรอท่านอยู่ที่นั่น
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
แล้ววันนี้ก็จะมีเรื่องราวเด็ดๆดีๆมาพูดเรื่องราวเกี่ยวกับขนมปัง
โอ๊ยอา
นะ
อะไรอ่ะ
ดัง
มัน
ดังดังรู้แล้วดัง
อย่าพูด
อะไรอ่ะ
ขนมปัง
กลัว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 มากนะ
วันนี้มีเคล็ดลับการกินขนมปังมาฝากกันนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้คือขนมปังรสหวานนะครับรวมทั้งขนมปังต่างๆซึ่งในขนมปังเนี่ยเขาจะมี
ค่ะ
ค่าดัชนีน้ำตาลสูงครับเมื่อกินเข้าไปเนี่ยมักจะมีผลต่อการเผาผลาญและก็น้ำหนักนะครับวันนี้เราเลยมีเคล็ดลับวิธีการกินโดยส่งผลให้น้ำหนักเพิ่มน้อยที่สุดครับ
นี่วิธีกินนะฮะ
นี่ วิธีกินนะ
ถ้าชอบขนมปังแล้วมาดูเลยว่าทำไงที่กินแล้วน้ำหนักเพิ่มน้อยที่สุดอันนี้ฟังแล้วแปลกนะครับ
ก็คือรับประทานในตอนเช้าไม่เกินบ่ายโมงนะครับ
อ๋อ อ๋อเหรอ
เนื่องจากว่าขนมปังขาวหรือว่าขนมปังแบบหวานเนี่ยนะครับเขามีพลังงานสูงจากส่วนผสมของแป้งสาลีนมเนยและน้ำตาลดังนั้นคุณจึงควรรับประทานครั้งละไม่เกิน2ฝ่ามือคือประมาณนี้นี่1ฝ่ามือนี่2ฝ่ามือประมาณนี้
สองแผ่น
2แผ่น2แผ่นและควรรับประทานในช่วงเช้าจนถึงเวลาไม่เกินบ่ายโมงนะครับ
นี่เพิ่งรู้ครั้งแรกในชีวิตเลยนะไม่เคยรู้มาก่อน
ใช่ผมก็เพิ่งรู้อันนี้ครับเพราะว่าในช่วงเวลาที่บอกเนี่ยครับเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายเราเนี่ยเผาผลาญพลังงานได้ดี
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะกินแล้วไม่อ้วนว่าง่ายๆสองแผ่นเนี่ย
2แผ่น
ให้กินตอนช่วงไม่เกินบ่ายโมง
บ่ายโมงนะครับ หรือรับประทานพร้อมกับอาหารที่ให้โปรตีนครับได้แก่พวกไข่แฮมปลาทูน่าปลากระป๋องแล้วก็ชีสเป็นต้นจะช่วยเพิ่มเรื่องของการเผาผลาญพลังงานนะครับหรือวิธีที่3ก็คือรับประทานพร้อมเครื่องดื่มอุ่น เช่นนมชาและกาแฟกาแฟคือไม่ใส่น้ำตาลนะครับจะช่วยเพิ่มอุณหภูมิแกนกลางของร่างกายครับส่งผลในการเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานในร่างกายได้ดีขึ้นนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือรับประทานอย่างช้าๆครับโดยใช้เวลาอย่างน้อยเนี่ยประมาณ20 นาทีครับคือให้เคี้ยวอย่างละเอียด แล้วก็ใช้เวลารับประทานอาหารประมาณสัก 20 นาทีครับ วิธีนี้จะช่วยให้คุณรู้สึกว่าอิ่มไวและก็อิ่มนาน แม้ว่าคุณจะรับประทานเพียงเล็กน้อยนะครับ อีกทั้งการเคี้ยวอย่างละเอียดนะครับจะช่วยลดภาระการย่อยของระบบทางเดินอาหารด้วย
ผมว่าวิธีนี้นี่พูดตรงๆนะแทบจะลืมไปได้เลยนะฮะ2 แผ่นนะฮะ
2 แผ่น 20นาที
แล้วให้ผมกิน20 นาทีเนี่ยนะฮะผม2 นาทีก็เสร็จหมดแล้วฮะเพราะฉะนั้นอาจจะลำบากหน่อยสำหรับหลายๆคน
ไม่แต่ ความหมายก็คือให้เคี้ยวให้ละเอียดหน่อยเคี้ยวให้ละเอียดหน่อย
โอ้โห 20 นาทีครับ
หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือรับประทานอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำเป็นอาหารมื้อเย็นนะครับ หากว่าตอนเช้าคุณทานขนมปังที่มีรสหวานในตอนเช้าหรือว่ากลางวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณควรเลือกรับประทานอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตที่มีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำได้แก่พวกข้าวกล้องอย่างเงี้ยฮะ
ข้าวบาเล่
ข้าวบาเล่เป็นอาหารมื้อเย็นแทนเพื่อลดแคลอรี่ที่เพิ่มขึ้น
เขาเรียกเฉลี่ยแคลอรี่ในวันหนึ่งอะว่าง่ายๆถ้าเกิดว่ากินขนมปังไปตอนเช้าแล้วมื้ออื่นๆก็ต้องเบาลง
ใช่ครับ เบาลงหน่อยนะครับ แล้วก็ไม่ควรรับประทานทุกวันนะครับ เพราะว่าน้ำตาลและไขมันจากเนยเนี่ยจะส่งผลให้อ้วนได้ง่ายขึ้น
และที่ท่านได้ยินเนี่ยบอกว่ากินเนี่ยวันหนึ่งไม่เกิน2ฝ่ามือหรือ2แผ่นที่ว่าเนี่ยถ้าท่านได้ยินจริงๆไม่ได้หมายความว่าต้องกิน2แผ่นนะท่านกินครึ่งแผ่นก็ได้ฮะ
ครับ ครับ ได้
หรือกินแผ่นหนึ่งก็ได้ไม่ใช่ว่าพอบอก2ฉันก็กิน2ฉันก็กินตามที่เธอบอกทุกอย่างแต่ทำไมฉันอ้วนไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งครับ ให้รับประทานผักก่อนนะครับ หมายถึงว่าผักเนี่ยมันจะอุดมไปด้วยเส้นใยอาหารนะครับ เพราะฉะนั้นการรับประทานผักก่อนขนมปังเนี่ยจะช่วยกดการเพิ่มของระดับน้ำตาลในเลือด และทำให้คุณรู้สึกอิ่มนาน ส่งผลให้อ้วนได้ยากครับ กว่าการรับประทานขนมปังเพียงอย่างเดียว
นั่นแหละฮะคือการเฉลี่ยแคลอรี่อีกอยู่ดีทำยังไงก็ได้ไม่ให้มันเยอะแต่คำว่า2แผ่นหรือ2ฝ่ามืออย่างที่พูดเนี่ยนะท่านลองนึกภาพนะฮะ2แผ่นนี้แล้วก็จะบอกให้กินไข่กินชีสแล้วกินโปรตีนเช่นไส้กรอกแฮมหรืออะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ก็แฮมหมูอะไรก็ได้อะไรเงี้ย
นะครับ และเนี่ยแล้วบอก20 นาทีโอ้โห
<laughs>
วิธีนี้ต้องจิตใจสุดยอดจริงๆฮะ
ก็ต้องเป็นเทคนิคแต่ว่า
ใช่
เน้นย้ำว่าให้คุณเคี้ยวให้ละเอียดที่สุดนะครับ
ใช่
เคี้ยวให้นานที่สุดเพราะว่ามันก็จะช่วยในเรื่องของระบบต่างๆได้ดียิ่งขึ้นครับ
ใช่ แต่ในอาหารอะไรก็ตามนะถ้าการเคี้ยวละเอียดได้มันควรทำอยู่แล้วนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับครัวคุณต๋อยยกทัพครับ
ใช่ครับ เราจะบุกกันที่เซ็นทรัลชลบุรีนะครับลานกิจกรรมชั้น1นะครับ อีกไม่กี่วันแล้วนะครับ เราจะเริ่มกันวันที่ 24 กรกฎาคมนะครับ จัดยาวไปจนถึง 3 สิงหาคมนี้เลยนะครับ บอกอย่างเดียวว่าวัตถุดิบจากทั่วประเทศที่ร้านออกครัวคุณต๋อยครับ จะระดมไปที่เซ็นทรัลชลบุรีครับ แล้วเราจะอยู่ในจุดปรุงและปรุงใหม่ๆ แล้วเอามาเสิร์ฟที่ครัวคุณต๋อยยกทัพครับ
พูดแล้วอยากกินมากเลย
ไปเลยดีกว่าครับอาครับอ๋อ
โอ้ยังไม่ถึงเวลารอก่อนนะฮะอย่าพลาดเด็ดขาดนะครับเราเอาความอร่อยไปเสิร์ฟท่านถึงที่นี่ฮะเขา
หุย อุ้ย
ไม่
ทำเสร็จแล้ว
ปิดรายการได้เลยครับ
อ้าว
คือพูดง่ายๆเขาดูท่าทีแล้วมันทำดีมากและอร่อยมาก
เดี๋ยวขนมปังชุบไข่
มั่นใจว่าเขาจะกินเองครับมั่นใจเดี๋ยวโรยน้ำตาลเสร็จและใน้เรื่องที่เมื่อกี้ที่บอกน้ำตาลห้ามเลยนะฮะแต่นี่ทั้งชุบไข่
<laughs> โอ ห้ามเลย ทั้งโรยน้ำตาล
โรยน้ำตาลแล้วหลังบ่ายโมง
ใส่เนย ใส่เนยด้วย
ใส่เนยด้วยแล้วหลังบ่ายโมงโอ้ยเจริญแน่นอนนะพักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ เปาะเปี๊ยะไส้ผักวุ้นเส้นครับ
มันไม่ใช่ปอเปี๊ยะธรรมดาคุณผู้ชม
มันมีความสุขมากๆเลยนะครับ
อันนี้เจ๋งมากนะคุณผู้ชมครับ
เขาใส่ใจในทุกขั้นตอนในการทำวัตถุดิบการทอด
ถูก การทอด
ใช่
เราจะไม่แคร์ใครทั้งสิ้น
ครัวคุณต๋อย